สวัสดีครับ มื้อนี้มาเด้อครับมื้อนี้ ต้มยำปลาบึกน้ำใสนี่เตรียมเครื่องปลาบึกสองตอน แล้วก็รอน้ำเดือดรอน้ำเดือดต้มน้ำรอน้ำเดือดครับเครื่องแน่นๆเครื่องแน่นๆครับมาปรุงครับน้ำร้อนแล้วก็มาปรุงครับ เกลือนิดหน่อย เกลือลงไปนิดหน่อยผงนัวครับนิดหน่อย
รู้ไหม
รสดีรสดี นิดหน่อย
คือการดื่มด่ำกับช่วงเวลา
ไม่นิดแหละ
นิดหน่อยนิดหน่อย
มันคือเรื่องของการเสี่ยง
เดี๋ยวผมจะเอาปลาใส่ครับนี่ปลาบึก
เอาละถ้าเราจะมาเพื่อทำสิ่งที่ถูกก็เอาเลยไหนกุญแจแจที่ไขเงินสาม
ปลาบึก นี่โอ้ยนะ เอาครับนี่น้ำพุดน้ำพุดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะครับเห็ด
ถ้าเลิกทำงาน อยากทำอะไร
ทีเด็ดครับ